ลูกทรายกวดสนอน่นะแม่แม่บไปกวดออกพี่น้องลูกทรายกวดพ่อใหญ่ยยบ้านออกมาแล้วคุณนะพ่อใหญ่บ้านออกมาหาซอกเนื้อกวดลูกทรายคนเอาไปนำบ่อขี่รถไปแล้วและกวดไปนำมาพวกเจ้า,าโอ้โหลึกคุณนะ จะมาโซ่หุ่นะซื้อป่ะนี่พยาบาลพวกแกฮัลโหลบูมี่นะกวดน้อตอนนี้สิกวดจังไหนสมบัติเนี่เปลี่ยนกันกวดเท่านั้นแหละตอนนี้ลูกซ้ายจอดอยู่นี่ก็เลยอันอันอันนั้นพี่น้องเลื่องบูมีหิมะปันไหลบอลพุ่นจอดไปเลยพูดนายขันโคกวดครับประคองในนายพูดพวกแกพูดสิ่เหลี่ยมเนาะ ามันสิของง่ายๆ่พน่ะคุนะ้นกันอยู่ที่ว่าลูกข่อยกวดออกคนนะ่ะคุนกันงามพวกเจ้าวะสวยงามเนาะแต่ว่าป่าวน้ำความหนาวเด้อเมื่อนี้เล่นได้พวกเจ้าผาสิงออกมาเล่นเมื่อนี้เล่นได้ต่อมันตุกนี่นะมันเล่นได้ แต่ว่าตอนที่ว่ามันเล,ว,ลวุ่่น่ะบรรยากาศสวยงามบอกเล้าว่ะถึงรถข่อยปุ๊บบอกเจา้าเฮ็ดตึงลือ้อตึงลือ้อ พื่นเบิ้งลูกคอยกวดออกคนน่ะพวกเจ้าความสูงเพิ่มคนน่ะเฮ็ดลึงกระกองยังใ่สิเง็ด่ั่างใดเราอันพวกเจ้าวันกองดูกระตัวตัวหนาบ้านคนเลยมั้นะเจ้ามาโซ่หุณจะซื้อป่ะเฮ้ปญาบาลพวกเจ้าฮไง บบมีนะกวดน้อตอนน,นี้สิกวดจังไนสมัติเนี่เปลี่ยนกันกวดเท่านั้นแหละตอนนี้ลูกซ้ายจอดอยู่นี้ก็เลยอันอันอนัน,นพี่น้องแล้วบบมีหิมะปันไหนบอนพ่นจอด,นนพด,พดพูดพูดนายขันโคกวดขับประคองในนๆพูดพวกแกวคือสิ่ลี่เนาะว่ามันสิของง่ายๆ กูนกันอยู่ที่ว่าลูกข่อยกวดออกคนะคนะกูนเดนงามพวกเจ้าว่ะสวยงามเนาะแต่ว่าบ่วน้ำความหนาวเด้อเมื่อนี้เล่นได้พวกเจ้าผสิออกมาเล่นเมื่อนี้เล่นได้ตอนมันตกน,นี่นะมันเล่นได้แต่ว่าตอนที่ว่ามันลแล่วยวน่ะ กาดสวยงามพ่อแก้วอะถึงลดข่อยปุ๊พวกเจ้าเห็ดอึงลื้ออึงลื้อพุนเบิ่งลูกข่อยกวดออกบนหนาพวกเจ้าความสูงเพิ่นคนหนะเห็ดอึงลือ้อกลงกองยู่นีะะน่สิเฮ็ดจังไหนลราวันนี้พ่อแจ้ววะ ก่อนกูกระตุกต,ต่อหน้าบ้านก่อนเลยนะนะพ่อใหญ่บ้านแนวกวดก็มีอยู่ในรถคือบอกออกมากวดโอ้ยพ่อใหญ่บ้านเนี่ยเป็นสี่เลย cái thai cái chị lươm nào lạ cái lại của ơi cho nó lại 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 theo lại vài nhưng sẽ tốt luôn tài cực cho nó ngơi tài หนาวแห้งคับจักสิบิทายอยู่ใส่น้าพี่น้องเนะ